สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ
ชมทุกท่านนะคะ
วันนี้ตามชื่อคลิปเลยแล้วก็มา ทำให้สัตว์มันเป็นนีออน ซึ่งมันก็คือแมวผม ก็หายไปนานเลยนะครับ หายมาแล้วเนาะตา
เขามีหมาเมกาอยู่เลย
เฮ้ย มันไม่ใช่มีก้าอย่าบอกนะ โอเค เราจะเริ่มกันเลยเอา โอ๊ยไม่ได้กด แล้วเราก็ เอาสีขาวตรงนั้น เอานี่ก่อน เอานี่ไป นี่อีกตัวหนึ่ง เฮ้ย สาม
เนี่ยเขาใส่ตรงนี้ให้แล้ว
เฮ้ย แล้วอีกตัวหนึ่ง หนึ่ง สองปุ๊บ มาแล้ว โอ้ my god
โอ้ my god
โอเค สวัสดีท่าน บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย
เหยียบหัวนี้ดีกว่าเหยียบหัวเหยียบหัวเหยียบหัวเลย
บ๊ายบาย
เหยียบหัว